สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มดิน Chem จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน เพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมีกรรมวิธีการผลิตอย่างไร และต้องทำอย่างไรบ้างกว่าจะได้เครื่องปั้นดินเผาแต่ละชิ้น วันนี้พวกเรากลุ่มดิน Chem จะพาทุกท่านไปเรียนรู้กรรมวิธีการผลิตเครื่องปั้นดินเผาของชาวด่านเกวียนกันนะครับดั่งคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมาที่ว่าเมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดีหมี่โคราช ปราสาทหินดินด่านเกวียน และตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนแล้วครับทุกคนตามกันมาเลยครับ ครับ และตอนนี้รถที่จะพาพวกเราไปยังหมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนก็มาถึงแล้วครับ ตามกันมาเลยครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาตำบลด่านเกวียน เทศบาลตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา
ครับแล้ววันนี้นะครับพวกเราจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนนะครับว่าในพิพิธภัณฑ์นี้มีอะไรบ้างนะครับ ตามมาชมกันเลยครับ ครับ แล้วตอนนี้หลังจากที่เราได้เข้าไปศึกษาในศูนย์การเรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนแล้วครับทำให้เราได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับปั้นดินเผาด่านเกวียน และสิ่งที่ทำให้เครื่องปั้นดินเผาที่นี่นะครับแตกต่างจากที่อื่นครับแตกต่างยังไงเหรอครับ
ก็เครื่องปั้นดินเผาที่เนี่ยครับมีธาตุเหล็กนะครับซึ่งเป็นธาตุโลหะที่ทำให้เครื่องปั้นดินเผาที่เนี่ยมันวาวแล้วก็เคาะเสียงดังกังวานด้วยครับ
เป็นสิ่งที่มีความแข็งแรงมากนะครับ ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ต่อไปเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมหมู่บ้านด่านเกวียนครับ ซึ่งเราได้ติดต่อร้านที่หมู่บ้านไว้แล้วครับ ตามกันมาเลยครับ
เรามาถึงเตาหลอมใจนะครับ เป็นเตาที่คนในหมู่บ้านนะครับ ช่วยกันสร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ
และตอนนี้นะครับพวกเราอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกศนตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะฝึกชาวบ้านนะครับในการเรียนการสอนเกี่ยวกับการศึกษา แล้วก็เป็นการปั้นดินเผานะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวด่านเกวียนนะครับ ต่อไปเราก็จะพาไปดูร้านคุณยายแจ๋วที่เราได้นัดหมายไว้นะครับ ตามกันมาเลยครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านยายแจ๋วเครื่องปั้นนะครับ หรือร้านคุณยายแจ๋วที่เราได้กล่าวถึงนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูวิธีการผลิตเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็ตัวอย่างเครื่องปั้นดินเผาของร้านนี้กันนะครับครับและนี่นะครับคือดินที่จะนำมาทำการปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับ โดยส่วนประกอบเนี่ยจะประกอบด้วยดินเหนียวสองส่วนและดินทรายหนึ่งส่วนนะครับนำมาผสมกันนะครับ แล้วก็จะนำไปเข้าเครื่องโม่ทางด้านนู้นนะครับ แล้วก็จะนำไปหมักนะครับ โดยใช้เวลาหมัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เราจะไปดูเครื่องโม่กันเลยครับ และนี่นะครับเป็นเครื่องโม่ดินของร้านคุณยายแจ๋วนะครับ ก็คือเขาจะนำดินที่เราผสมมาใส่เครื่องนะครับ เพื่อโม่ให้ละเอียดเพื่อสิ่งเศษตกค้างในดินเนี่ยละเอียด แล้วที่หลังจากใส่เครื่องโม่ไปแล้วนะครับเขาก็จะนำดินไปหมัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก่อนจะนำมาปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผาได้ครับ และนี่นะครับก็เป็นดินที่เขาโม่มาแล้ว แล้วก็นำไปตากเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือดินที่สามารถเตรียมไปปั้นได้แล้วนะครับ ภาษาชาวบ้านนะครับจะเรียกว่าล่อนะครับหนึ่งแท่งก็เรียกว่าหนึ่งล่อนะครับ แล้วดินพวกนี้นะครับก็จะนำไปปั้นในโรงปั้นอีกทีหนึ่งครับ
เราจะมาดูวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผากันนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ
เราเข้าไปดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมเตาเผาที่ใช้เผาในเครื่องปั้นดินเผานะครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นไม้ อันนี้เป็นไม้อะไรครับ
ไม้ทั่วไปเนี่ย
อ๋อ คือเราใช้ไม้อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม้อะไรก็ได้ทั่วไป
อ๋อ แล้วอันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นเตาเผานี่คือลักษณะเตาเผาก็นี่อันนี้คือนี่คือเรียกปาก
เตาเผา อ๋ออันนี้เป็นปากเตา
ปากเตา นี่ปากเตาเขานี่ อันนั้นปล่องเขาเรียกปล่องนะ
อันนี้ อ๋อ อันนี้คือให้ควันออกเหรอครับ
ปล่องไฟ แค่นั้น
แล้วอันนี้เวลาเอาเข้าไปใส่นี่เราเข้าเอาเข้าไปยังไงครับ
ไปนาเข้าไป
คือให้คนเข้าไป
ใช่
มุดเข้าไปในนี้เลย
คน มุดเข้าไปเลยนี่มุดเข้าไปนี่มุดเข้าไป
อ๋อ
อ่ามันจะมีมันจะมีชั้นชั้นวางของอีกชั้นบนนะ อันนี้คือชั้นเก็บพิธาน
อ๋อ
อันนี้ฐานไฟ
ก็คือจะเอาถ่านวางตรงนี้ แล้วก็ให้มันเผา
อ่าอันนี้ก่อไฟนี่
อ๋อ
ฐานเก็บถ่านไฟ อันหนึ่งชั้นวางของสำคัญ
อ๋อแล้วเตาเผานี่ทำจากดินเผาดินดินเหนียวเหมือนกันเลยไหมครับ
นั่งอยู่ ใช่ใช่ถ้าทำไม่ใช่ดินเหนียวมันเป็นดินทราย
ดินทราย
ดินอีกส่วนหนึ่งของอีกจะงานปั้นเนี่ย เวลาเราเราจะมาเราจะมักน้ำแล้วตีเป็นก้อนแบบนี้ลักษณะนี่
อ๋อ
เป็นก้อนเดี๋ยวจะให้ดู เป็นก้อนลักษณะนี้ ตีเป็นก้อนเอาไว้นะ ลักษณะก้อนนั่นน่ะเห็นไหม ลักษณะก็คล้ายๆก้อนก้อนบล็อกก่อก่อ
อ๋อ อ๋อ เป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมครับ
อ่าเป็นเหลี่ยมคล้ายๆบล็อกบล็อกก่อทำบ้านเราเนี่ยเอาเป็นเป็นรูปเป็นจะมีพิมพ์ตีเป็นบล็อก
อ๋อ อ๋อ
ตีเป็นก้อนเป็นก้อนเขาก็จะค่อย ใส่ดิน
อันนี้นี่เราต้องก่อเองไหมครับหรือว่า
อัน เตานี่เราจะมีช่างก่ออีกทีหนึ่งช่างก็มาก่อที
อ๋อจะมีช่างมาก่อให้ให้เราใช่ไหมครับ
มีช่างเขารับจ้างก่ออีกทีนึง
อ๋อ
โอเคครับ
นี่แหละครับ ก็คือเตาเผาที่ใช้เผาในเครื่องปั้นดินเผาที่เรานำมาดูวันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ เราจะ เข้าไปดู
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาข้างในเตาเผานะครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านของคุณยายแจ๋วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับลูกชายเจ้าของร้านนะครับ ซึ่งจะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการทำเครื่องปั้นดินเผาของเราในวันนี้นะครับ เอ่อเครื่องปั้นดินเผาร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับ
นอกก็มามาร้ายชั่วคนละ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้ว
ก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่มีความยาวนานมากนะครับ แล้วขั้นตอนการทำนี่มีอะไรบ้างครับในกว่าจะได้เครื่องปั้นดินเผาแต่ละชิ้น
มันก็มีหลายขั้นตอนครับมันนับไม่ถูกมันก็เริ่มตั้งแต่แรกเรื่องการมักดินเรื่องแรกมาเราจะเอาดินมากองเราเราจะต้องตากดินให้แห้งก่อนตากดินก็เลยไปแดดให้มันแห้ง แห้งเราจะทุบมันเป็นก้อนให้ละเอียดแล้วเราจะเอามามักในบ่ออีกทีนึงมักด้วยน้ำ ดินที่ผสมเนี่ยคือสองส่วนอัตรา คือมีทรายกับเหนียวเป็นสองส่วนแบ่งกันคนละครึ่ง อย่างละยี่สิบ บุกี้ยี่สิบบุกี้ก็จะเราจะเกิน มากกว่าเกินกันแค่ห้าบุกี้อย่างส่วน
แล้วการหมักดินนี่เราต้องหมักประมาณกี่วันครับ
อ่า ก็ อย่างไปก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วหลังจากขั้นตอนการหมักแล้วเราจะต้องเอาไปทำอะไรต่อครับ
วันหนึ่ง พอมักแล้วเราจะจะเอาดินจากลูกขึ้นจากบ่อ ให้สงให้น้ำมันเหือดมาให้มีน้ำขังนี่ให้ดินมัน
อ๋อ
เพราะว่าเป็นก้อนปั้นเป็นก้อนได้สำหรับจะเข้าเครื่องบด
อ๋อ อ๋อบดให้มันละเอียดเหรอครับหรือว่า
ให้มันเป็นก้อน หรือว่ายังไง
ครับบดให้มันละเอียดบดให้มันเข้ากันให้มันละเอียดเป็นเนื้อดินเป็นเขาเป็นเป็นเนื้อเนื้อเดียวกัน
อ๋อให้ดิน อ๋อครับ
แล้วเป็นแท่งออกมาเนี่ยเป็นแท่งมาที่เขาเห็นนี่
อ๋อที่หลังเห็นหลังร้านใช่ไหมครับแล้วพอเป็นแท่งออกมานี่เราจะเอาไปทำอะไรต่อครับ
อ๋อ
พอเป็นแท่งเราก็มามาเตรียมไว้มานอนไว้รับรับจะขึ้นรูปปั้น งานทั่วทั่วไปที่จะปั้น
อ๋อ คือพอเป็นแท่งนี้เราก็จะขึ้นรูปได้เลย
ครับเรามาปั้นเป็นรูปไปเลยคือว่าสำหรับ เอาไว้ จะงานปั้นงานอะไรเราจะมาเก็บตั้งไว้ทอนนอนเทินไว้แล้วก็ใช้ผ้ายางคลุม
อ๋อแล้วหลังจากขึ้นรูปเสร็จนี้เราจะต้องเอาไปทำอะไรต่อครับ
ปิด ขึ้นเรือเต็บเราก็จะไว้ในโรงงานตั้งไว้
และหลังจากนั้นเราก็จะนำไปเผา
แกะลายแกะลายก่อน
อ๋อแกะลายก่อน
นะ
แกะลาย
พอปั้นแล้วเราจะต้องมาทำลายแกะลายก่อน พอแกะลายปุ๊บ เราจะรอให้มันไอ้ไอ้ที่เราของขึ้นนั่น ต้องปั้นให้มันแข็งก่อน
อ๋อต้องรอให้มันแข็งก่อน
ให้มันแข็งให้มันแข็ง แข็งออกขาวแล้วนี่ที่เขาเตาเผาได้
อ๋อครับแล้วเตาเผานี่เราต้องเผาประมาณกี่วันนะครับ
เผาใช่ก็ใช้เวลานานอยู่
ครับ
อย่างไปก็ประมาณ หนึ่งวันไกลคืนหนึ่ง
ก็จะได้เป็นเครื่องปั้นดินเผา
ครับเผามาแล้วจะได้เป็นเครื่องปั้นออกมาจะใบลักษณะนี่งานออกสีนี่ออกมาจากเตาเผาแล้วนี่เป็นสีนี่
ก็ อ๋อ
โอเค
สีแดง
แล้วอันนี้คือนำไปใช้งานได้เลยไหมครับ
ก็ใช้ได้อยู่ ใช้ได้ ถ้าคนไหนก็ชอบสวยชอบนางงามเขาก็ไปทำสีทำสันอย่างที่คุณเห็น
อ๋อก็คือเอาจากอันนี้ไป
อันนี้อันนี้เป็นงานแดง
ทาสีได้อีก
สีต่อ
ครับงานธรรมชาติออกมาจากเตาเฉย
อ๋อมัน
อ๋อ
แล้วเราก็ไปทาสีได้อีก
ครับ
แล้วดินที่นำมานี้ต้องเป็นดินจากแม่น้ำมูลหรือว่าหรือว่าเราใช้
เฉพาะบอลดินไม่ได้
อ๋อคือต้องไปจากขนจากที่นั่นมามาไว้ที่ร้านแล้วก็
อืม
มาไว้ที่ร้านหลังโรงงานเรา
อ๋
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเราจะตากแดดเอาไว้
อ ตากแดดไว้ก่อน
ของตากแดดไว้ให้มันแห้ง
ตากแดดไว้ก่อนครับ
อ๋อ
นะ
พอนำไปเผาก็จะเป็นแบบนี้เลย
แล้วออกมาแบบ
อ่า
อ๋อแล้วก็ถ้าอยากได้สีก็ไปทาเพิ่ม
ลักษณะนี้ งานแดง แต่อยากเพื่อสีก็ทำเป็นสีเพิ่ม
อ๋
โอเค
ได้หลากหลาย
อ อ๋อ
อ่าโอเคครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ต้อง
ที่
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ที่ให้ความรู้กับเรานะครับแล้ววันนี้นะครับเรามีของที่ระลึกมามอบให้กับท่านลูกชายเจ้าของร้านนะครับ เป็นของที่ระลึกจากพวกเรานะครับเล็กๆน้อยๆ
เล็ก เล็กๆน้อยๆนะครับ
อ๋อ
ครับ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ ครับและตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่เมียนสิ่งทะเลมากนะครับที่เป็นวิทยากรแนะนำแล้วก็พาพวกเรามาเที่ยวชมจุดต่างๆของหมู่บ้านด่านเกวียนในวันนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยคือร้านยายแจ๋วเครื่องปั้นดินเผานะครับที่มีให้ความอนุเคราะห์ให้พวกเราเข้าไปศึกษากรรมวิธีการผลิตเครื่องปั้นดินเผาของชาวด่านเกวียนครับและได้มอบของที่ระลึกมาเป็นโอ่งทองคำด้วยนะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์สุธีเดชพิญโยนะครับอาจารย์ประจำวิชาเคมีที่สอนพวกเรานะครับที่พาพวกเรามาทัศนศึกษาที่หมู่บ้านด่านเกวียนแห่งนี้และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณแม่อมรรัตน์พ่วงเล็กนะครับที่ได้มาติดต่อกับทางชาวบ้านนะครับเพื่อให้เราได้มาศึกษาดูงานในวันนี้ครับและวันนี้กลุ่มพวกเรากลุ่มดินเค็มขอลาไปก่อนสวัสดีครับ